สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวพวงแสดค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ เห็นนะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ค่ะ ทะลุรูที่3นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ เห็นนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นนะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นมา จับพาดข้าม3เส้นนะคะ พาดข้าม3เส้นมาค่ะ นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี่นะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3มาค่ะ นี่นะคะ ให้ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะได้แบบนี้นะสอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3ค่ะลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับลงมานะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ค่ะ สอดลงมา นี่นะคะดึงลงมาแบบนี้นะ ขึ้นด้านบนค่ะพับลงมานะคะดึงลงมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอด3เส้นไปค่ะ นะคะสอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว35เซนติเมตรจำนวน8เส้นนะคะ สอดเข้าไปเลย ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดลงไป นี่นะ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดไปบนปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นมา นี่นะคะจับขึ้นมาแบบนี้นะ พับลงมาค่ะปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นค่ะพับขึ้นด้านบน แล้วพับลงด้านล่างนี้นะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงในหน้ากลีบนี้นะทะลุลงด้านล่างค่ะ นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับสอดขึ้นด้านบน นี่นะคะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นมาพับโค้งมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นะคะก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เหลือ 2.5 ถึง 3 เซนติเมตรนะ อันนี้ก็เราก็เหลือไม่เยอะนะคะเราก็จะตัดออกนิดนึงนะ นี่ค่ะเสร็จแล้วพับสอดขึ้นด้านบน นะคะเสร็จแล้วนะดอกบัวพวงแสดนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ